กีฬาไม่ใช่เพียงการแข่งขัน แต่คือพลังของมวลชน คือเวทีที่สร้างความสามัคคี และเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งชาติ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนรอยประวัติความเป็นมาของงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติของลาว ตั้งแต่ครั้งแรกในปี ค.ศ. 1985 จนถึงครั้งล่าสุด ค.ศ. 2025 งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติถือกำเนิดขึ้นในปี 1985 ณ นครหลวงเวียงจันทน์ มีเพียง 10 ประเภทกีฬา และนักกีฬาเพียง 620 คน แต่กลับเป็นก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ จุดประกายความหวังด้านกีฬาของชาติ ต่อมาในปี 1987 สะหวันนะเขตได้เป็นเจ้าภาพ มีการแข่งขันเพิ่มขึ้นเป็น 12 ประเภทกีฬา นักกีฬาเกือบ 1,400 คน นับเป็นการขยายเวทีอย่างต่อเนื่อง ในปี 1991 และ 1994 งานเดินทางไปยังคำม่วนและจำปาสักตามลำดับ จำนวนนักกีฬาและกีฬาที่แข่งขันเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง แสดงให้เห็นว่ากีฬากำลังกลายเป็นพลังที่เชื่อมโยงคนทั้งชาติ ปี 1997 หลวงพระบางได้เป็นเจ้าภาพ งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 5 มีนักกีฬากว่า 1,600 คน ถือเป็นการประกาศว่า กีฬาได้กลายเป็นของมวลชนอย่างแท้จริง เข้าสู่สหัสวรรษใหม่ ปี 2000 นครหลวงเวียงจันทน์กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้ง งานครั้งนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดในเวลานั้น มีถึง 22 ประเภทกีฬา และนักกีฬากว่า 3,200 คน ปี 2005 สะหวันนะเขตจัดงานครั้งที่ 7 ปิดฉากด้วยการจุดพลุชะลากอันงดงาม เป็นสัญลักษณ์ว่ากีฬากำลังเบ่งบาน และในปี 2008 จำปาสักได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพ มีการแข่งขันถึง 24 ประเภทกีฬา สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนากีฬาของลาวที่ก้าวไกล ปี 2011 หลวงพระบางจัดงานครั้งที่ 9 ด้วย 25 ประเภทกีฬา ก่อนที่ในปี 2014 อุดมไซจะได้เป็นเจ้าภาพครั้งที่ 10 การแข่งขันเริ่มมีรูปแบบที่ชัดเจน และมีนักกีฬาจำนวนมากขึ้น หลังจากหยุดไปหลายปี เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 มหกรรมกีฬาครั้งที่ 11 จัดขึ้นที่เชียงขวางในปี 2022 แข่งขัน 25 ประเภทกีฬา มีการชิงชัยถึง 365 เหรียญทอง 365 เหรียญเงิน และ 581 เหรียญทองแดง นับเป็นงานที่มีระบบและมาตรฐานที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ในเวลานั้น และล่าสุดปี 2025 นครหลวงเวียงจันทน์ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพอีกครั้ง กับงานมหกรรมกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 12 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 พฤศจิกายน มีกีฬาถึง 33 ประเภท และการชิงชัยมากกว่า 1,200 เหรียญทอง ถือเป็นการรวมพลังด้านกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของลาวในปัจจุบัน งานมหกรรมกีฬาแห่งชาติไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขัน แต่คือเวทีที่ทำให้เยาวชน นักเรียน ทหาร พนักงาน และประชาชนทุกชนเผ่าของลาวได้มาพบกันในนามของกีฬา นี่คือการสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสร้างพลังความสามัคคีให้กับคนลาวทั้งชาติ ภายใต้แนวนโยบายที่ว่า ทำให้กีฬาเป็นของมวลชน กลายเป็นความรับผิดชอบของสังคม และนี่คือประวัติศาสตร์ของมหกรรมกีฬาแห่งชาติ จาก ค.ศ. 1985 จนถึง ค.ศ. 2025 หากคุณรักกีฬาเหมือนกับเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวกีฬาดีๆ ที่เราจะนำมาฝากกันอีกครับ.